หมูทอดเจค่ะ พอมันเหลืองเราก็กลับด้าน อันนี้เราก็เอาโปรตีนเกษตร มาแช่น้ำให้มันนิ่ม แล้วก็มาปรุงกับฟ้าไทยหรือรสดี เราจะใส่พริกไทยป่นเหยาะๆลงไปแล้วคลุกเคล้าแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมง พอรสชาติของรสดีเข้าไปในโปรตีนเกษตร แล้วเราก็เอามาทอด อย่างนี้ พอเหลืองได้ที่ เราก็จะตักขึ้นมา แล้วก็สะเด็ดน้ำมัน ก็จะได้หมูทอดกรอบ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ อร่อยมาก โอเค ก็ยังไม่เสร็จ ง่ายมากเลย คนกินเจไม่จำเจ บางวันเราก็ทำอาหารอย่างอื่น บางวันเราก็มาทอดหมู นี่ก็คือเป็นโปรตีนเกษตร เราก็คิดว่ามาทำแล้วรสชาติ ใส่รสชาติก็อร่อยแล้ว ไม่จำเป็นต้องกินเนื้อสัตว์ นี่ก็เป็นออกมาสวยๆอย่างนี้ นี่ พร้อมทานข้าวเหนียวร้อนๆ โอเคนะคะ กินเจมีอร่อยอร่อยให้กินนะคะ มีอร่อยอร่อยให้ทานค่ะ